ไปซื้อลอตเตอรี่นะจ๊ะ พี่พิมพ์ก็เลยจะบอกว่าอย่าไปหวังแล้ว อายุจนป่านนี้แล้วจะเก้า อ่า เก้าสิบกว่าแล้ว อย่าไปหวังกับการจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้แกก็อยู่ดีกินดีแล้วค่ะ <laughs> ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปเล่นอะไรมากมายนะคะ ก็ถามว่าพ่อเล่นมาถึงถึงป่านนี้พ่อถูกรางวัลที่หนึ่งหรือยัง แกบอกยังค่ะ แต่ก็ยังเล่นอ่ะ ความสุขของคนแก่นั่นแหละค่ะ ก็เลยบอกว่ามีตังก็เก็บไว้ใช้อย่างอื่น อย่าไปซื้อมาก เมื่อก่อนแกจะเล่นทีอ่ะ สองพัน สามพัน นะคะ จนต้องติงติงไว้ เดี๋ยวนี้แกก็ลดลงค่ะ เหลือเล่น อ่า งวดละใบสองใบเท่านั้น ลอตเตอรี่รัฐบาลนะคะ ก็ใบ ใบสองใบเท่านั้น ก็เลยบอกว่าเออเล่นไปความสุขของแกนะคะ ให้ลูกหลานซื้อให้ ก็แล้วแต่คนแก่แกก็เคยมาไง แกก็เคยอย่างนั้นแหละค่ะ แต่ก็ยังดีที่ไม่ได้เล่นเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ก็ให้แกเล่นไป แกบอกว่าถูก แกก็ถามว่าถูกแกจะเอาเงินไปทำอะไร อายุจนป่านนี้ <laughs> แกบอกแกจะเอาไปแจกลูกหลานค่ะ <laughs> อ้าวชีวิตคนแก่นะคะ เออ ไม้ใกล้ฝั่งแล้วค่ะ ก็พ่อพี่พิมพ์นี่ก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบแล้วล่ะจ้ะ ถ้า ถ้าเรียกว่า โอ้โห อยู่ยงคงกระพันมากๆ อ่า พี่น้องคนอื่นก็ไปกันหมดแล้วนะคะ ย่าก็ไปตั้งนานแล้ว แล้วก็น้องสาวก็ไปกันจนหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือพ่อกับน้องชายอีกหนึ่งคน อ่า น้องชายอีกหนึ่งคนก็เกิดปีไล่ๆกัน แต่ว่าหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแฝดเลยนะคะ แต่ว่า อ่า อาเขาจะอยู่ที่กรุงเทพคนหนึ่งนะคะ เขาก็แข้งขาแกก็เดินไม่ค่อยไหวแล้วนะ อาน่ะ ก็แต่พ่อนี่ยังแข็งแรงนะคะ ยังเดินขึ้นเดินลงได้สบายเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ Thank you so much Thank you around the world today I tell you and I see uh, I speak and for my father in Thailand นะคะ My father is at uh, yet ก็อายุประมาณ it is in เท่าไหร่เนาะเนาะพี่พิมพ์ว่าเข้าว่า เก้าสิบ neunzig Jahre แล้วนะคะ but เอ่อ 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 her is an uh, very good good gelaufen นะคะเอาพี่พิมพ์พูดภาษาเยอรมันเลยนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษนึกไม่ออกค่ะ ว่าจะบอกเขาว่ายังไง <laughs> ภาษาเยอรมันได้ก็เอาเยอรมันเลยนะคะ Er ist neunzig Jahre alt and uh, but uh, very good kann uh, laufen นะคะ kann gut to walking to uh, walking นะคะ to walking เอออ่ะกว่าจะนึกได้แต่ละคำมายากจริงๆเลย <laughs> ถ้าเราอยากจะคุยแบบเป็นธรรมชาติภาษาอังกฤษมันก็นึกยากเนาะเพราะเราไม่ได้ใช้ภาษานั้นทุกวัน แต่ว่าตอนนี้พี่พิมพ์จะสลับเวลาพูดกับคนดอยก็จะพูดภาษาอังกฤษ เวลาพูดกับคนอังกฤษจะเป็นภาษาดอย นี่แหละมันจะสับสนหมดแล้วค่ะ ภาษา <laughs> เรียกว่ามันบางครั้งอ่ะเราคุยภาษาอังกฤษ ออก YouTube บ่อยๆ ใช่ไหมพอเวลาเราไปคุยกับคนเยอรมันนี่พี่พิมพ์ก็จะพูดเป็นติดอังกฤษอย่างเงี้ย บางทีคุยกับแขกอ่ะไปก็นู่นนะสมบัติเอ้าอะไรวะ <laughs> ยังงงตัวเองอ่ะพูดไปปุ๊บอ้าวนึกขึ้นได้ เขาเป็นคนเยอรมันเออเราพูดอังกฤษเนาะแต่เขาเข้าใจค่ะ เพราะว่าอ่าตอนที่พี่พิมพ์มาอยู่ใหม่ๆก็พูดภาษาอังกฤษ แต่ว่าคน เยอรมันไม่ได้ ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกทุกคนนะคะ ไม่ได้ออกทุกคนนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เรียนนะจ๊ะ พี่บัวก็บอกแม่ว่าดีจ้า น้องผัดไทยดีจ้านะคะ ทำวิดีโอน่ารักได้ไม่ยอมทำวิดีโอสอนทำบันได ตามนั้นเลยทำวิดีโออ่าสอนประแจสอนให้ประแจให้วิดีโอทำไร่ ทำสวน ทำได้ อ่าใส่ประแจทำได้ แต่ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่ไม่ได้อยู่บ้านนะจ๊ะต้องใช้เวลาในการทำ เพราะว่า อ่าการที่เราจะทำวิดีโอแต่ละอันต้องใช้เวลา อ่าไม่ใช่ ทำแบบง่ายๆมันต้องหาด้วยว่าเราจะทำยังไงจะให้วิดีโอออกมาให้เพื่อนดูได้เข้าใจง่ายที่สุดนะจ๊ะ ก็ยังไม่มีเวลาค่ะเมื่อวานนี้ก็ไปทำทำอ่าบุญบ้านเพื่อน กลับมาก็ทุ่มสองทุ่มนะจ๊ะ วิดีโอตัวเองก็ยังไม่มีเวลาจะทำเลย วันนี้พี่พิมพ์